สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับ ไปเจอ game ใหม่มานะ เป็น game ที่ดูดิฮะ คือให้เรา roll ความไวนะทุกคน คือเราจะสุ่มความไวนะว่าเราจะไวเท่าไหร่นะ ตอนนี้คือผมแบบเดินช้ามากดูสิ เราต้องสุ่มความไวตรงนี้กิ้งเลยปึ๊บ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 จะได้ความไวบวกเท่าไหร่เอ่ย บวกเท่าไหร่บวกเท่าไหร่ บวกสามครับทุกคน โอ้โห แทบเดินไม่ออกเลยครับผม นี่ไงฮะ ดูฮะ แทบเดินไม่ออกเลย เอาใหม่เอาใหม่ มามามา บวกเยอะๆหน่อย บวกเยอะๆหน่อย บวกสามไปแล้ว โอ้ ท่อ นี่ เราต้องบวกเยอะๆนะ เพื่อที่จะผ่านด่านต่างๆได้นะผม อ่า นี่ อ่า บวกสามไปแล้ว ซูมใหม่ กด auto ได้ไหม auto ไม่ได้เว้ย auto ต้องใช้สาม Robux โอ้พระเจ้า เสียตังค์อีก นี่ฮะ เราต้องวิ่งให้ทันนะครับ เพื่อที่จะหนีให้ได้นะ ต้องหนีคนยักษ์นี่ให้ได้ ไม่นะ ฉันเดินช้าจัดๆเลยนี่ แล้วเราสามารถไปเพิ่มพลังกายได้ด้วยนะทุกคน นี่ทุกคน ผมได้วิ่งวิ่งความเร็วแปดทุกคน ดูดิ เอ้ย คืออะไรอ่ะ ความทนทานของคุณลดลงแล้ว อ๋อ stamina โอเค โอเค นี่เราสามารถมา เออเขาเรียกอะไรนะ นี่อัปเกรดได้นะ อัปเกรดร่างกายตรงนี้ได้ ฝึกฝึกฝึก ขอฝึกก่อน โอ้ เดี๋ยวแป๊บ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 พลังงานหมด พลังงานหมด โอเค ตอนนี้มีพลังงานพอเพียงแล้ว เรามานี่เลยฮะ นี่ เราต้องทำการเดินตรงนี้ใช่ไหมอ่า นี่ไง อ๋อ จะบวกค่า stat พลังงาน stamina ครับทุกคน นี่ฮะ ทำให้เราแบบว่าเก่งขึ้นนะครับ นี่ อ่า อันนี้คือเครื่อง เครื่องที่สอง ต้องชนะ ยี่สิบห้า ครั้ง โอ้พระเจ้า โอเค เดี๋ยวผมเอาสักห้าร้อยแล้วกัน ระหว่างร้อยมันห้าร้อยเรามากิ้งดีกว่า เฮ้ยทุกคนได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับทุกคน ได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับ เอาแล้วไงครับ บอกเลยครับ นี่คืออะไร ลด ลด เอ่อ เก้าบาท ความเร็วบวกหนึ่งพัน โอ้โห โอ้ทุกคน ราคาโคตรเวอร์ ราคา เอ้ย ไม่ใช่ดิ โคตรคุ้มอ่ะ แสดงว่าหลังๆนี่คือเฟ้อมากแน่ๆเลยนะทุกคน โอเค เอาสักประมาณนี้แล้วกันไป ผมได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะฮะ วิ่งไวขึ้น มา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  ไปเลย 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 โอ้ คุณปีศาจมาเลยครับ มา คุณปีศาจมาเลย คุณปีศาจหน้าแดง แกไม่รอดแน่ เจ้าปีศาจหน้าแดง โอ้โห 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 เพื่อนเราวิ่งอย่างไว ดูดิ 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 เฮ้ย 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 เกือบแล้ว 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 อืด <laughs> ทำอะไรฉันไม่ได้ เราชนะแล้วทุกคน อ๋อ ชนะก็จะมาใหม่ตรงนี้นะฮะ โอเค พลังงานหมด โอ้โห โอเค โอเค เข้าใจแล้ว เข้าใจกลไกของ game แล้ว แต่ทำไมเราเดินช้าขนาดนี้เนี่ย ต้องกิ้งใหม่ใช่ไหมเนี่ย อือต้องกิ้งใหม่ ต้องกิ้งใหม่ เอ้า เดินช้ามากเลยทุกคน ต้องกิ้ง อ๋อ พอชนะต้องกิ้งใหม่เหรอเนี่ย เฮ้ย อะไรวะ game เกมมันเกเราอ่ะ game มันเกเราอ่ะ อ่ะ กิ้งกิ้งกิ้ง กิ้งอย่างรวดเร็วคือทำยังไงอ่ะ โอ้ สี่สิบเก้า Robux แพงจัดเลย โอ้ อันนี้คือร้านค้าอะไร อืม อันนี้คือเราสามารถซื้อได้เหรอเนี่ย ซื้อได้ด้วย โอ้ มี มีซื้อของด้วย ต้องใช้แบบ ต้องใช้ชัยชนะในการซื้อนะครับ เข้าใจแล้ว มากลิ้งกลิ้งกลิ้ง กลิ้งไป ปึ๊บ โอ้ยแหลกแหลกแหลก อ่านี่ไงครั้งนี้เป็นแบบเออ roll แบบพิเศษแล้วนะทุกคน อ่าเดี๋ยวเราระหว่าง roll เรามากลิ้งตรงนี้ดีกว่านี่ ยืนกลิ้งตรงนี้นะฮะจะได้จะได้เพิ่ม stamina หน่อย ได้อะไรเอ่ย โอ้ได้ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็โอเคอยู่ ก็โอเคอยู่ก็โอเคอยู่ มามามากลิ้งต่อ ทำไมผมไม่วิ่งวะในในในกระดานเลื่อนโอเควิ่งแล้วนี่ไง อ่า โอ้ทุกคนก่อนเราจะวิ่งไวได้ต้องต้องแบบเหนื่อยขนาดไหนคิดดูแล้วกัน speed เราเท่าไหร่ตอนนี้ speed เรายี่สิบสองนะทุกคนตอนนี้ กลิ้งไปอีก อืม บวกไปอีกบวกไปอีก บวกสี่นะฮะ โอเคอ๋อเข้าใจแล้วครับ speed เราจะบวกไปเรื่อยๆไม่หายนะทุกคนนี่ฮะต้องกลิ้งไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะบวกให้เองนะครับ โอเค มานี่มาผมมานี่แล้วนะฮะ speed สามสิบห้าแล้วทุกคน ผมจะลองดูนะจะไหวไหม อ้าอย่านะเว้ยอย่านะเว้ยเออเฮ้อโอ้โห speed สามสิบห้ายังไม่พอเลยอ่ะ เกินไป เกินไป speed สามสิบห้ายังไม่พอเลยอ่ะเกินไปโอ้ยพอกดคลิกรัวๆมันอันนี้ตลอดเลยทุกคนหน้าจอผมชอบแบบ ชอบชอบหายไปอ่ะ เฮ้ยขอบวกความเร็วเยอะๆหน่อยเถอะ โอ้บวกความเร็วโคตรน้อยอ่ะ นี่ทุกคนดูดินี่เราเรารับแพ็กเกจฟรีได้ด้วยนะเข้ากลุ่มกดไลค์แล้วก็ติดตามคนนี้โอเคเคได้เลยจัดไป นี่เราก็ search หาตัวละครเขานะครับแล้วเราก็กดติดตามเอ้ยกดติดตามตรงไหนวะ เพิ่มเครือข่าย ติดตามติดตามยังไง นี่ไงเจอแล้วต้องกดมาที่โปรไฟล์หลักนะครับแล้วกดติดตามนะโอเค กดติดตามปุ๊บปุ๊บอ่าแล้วก็กลับเข้า game เอ้ยเอ้ยลืมไปต้องอันนี้ก่อนเขาเรียกอะไรนะ ติดตามในกลุ่มอีกนะทุกคน วิธีติดตามในกลุ่มนะใช้ได้ทุก game เลยทุกคนนี่ฮะเราเลื่อนมาด้านล่างนี่ฮะเจอกลุ่มแล้วใช่ไหมครับที่มันเขียนว่านักพัฒนานะครับให้เรากดไป เรากดเข้าร่วมกลุ่มไปนะครับผม โอเค อ่าบาง game ก็ให้กดไลค์นะเรากดไลค์ไปด้วยครับตรงนี้ลูกศรบนนะฮะแล้วก็เข้า game ได้เลย โอเคเราอยู่ใน game แล้วเรามารับแพ็กเกจฟรีดีกว่า เอาอีกห้านาทีโอ้มันหลอกลวงเราโอ้โห ต้องรออีกห้านาทีอีกมางั้นเราหมุนธรรมดาก่อนแล้วกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บได้เท่าไหร่เอ่ยมามามาขอดีๆเหอะขอดีๆโอ้ห้าสิบเกินไป stamina ไม่พอเลยทุกคนเราต้องไปยืนตรง stamina เพิ่มอีกนะ เนี่ยผมเป็นไรว่าผมชอบกดแบบพอกดเมาส์คลิกใช่ไหมมันจะแบบว่าหน้าจอมันจะแบบย่นลงไปอะ เสียดายว่ะ อ่าเรานี้ก่อน นี่เดิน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  เดินบนลู่วิ่งฮะ ชีวิตติดแกมจัด อ่านี่อ่ะผมวิ่งมาจนถึงนี่นะผมได้สี่ร้อย stamina นะแล้วก็ความเร็วหนึ่งร้อยนะผมไปเรากลิ้งไปเลยแล้วกันไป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  นู่นโอ้โหโอ้โหโอ้โหคนนี้วิ่งโคตรไว โอ้พระเจ้าลูเซมโบ ลูเซมโบ มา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  นี่เราจะต้องเอาตัวนี้ให้ได้ฮะ นี่ขอเอานี้หน่อยแล้วกันนะ โอ้ยอ๋อต้องรอรอเวลาอีก โอ้โหงั้นเราไปตรงนี้ก็ได้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้คืออะไรเนี่ย น่าจะเป็นของเติมนะฮะ โอ้ตรงนี้ตรงนี้นี่ ตรงนี้หลายคนกำลังจะพยายามผ่านกันนะครับ ผมก็จะเอาบ้าง เอาเขาด้วยแล้วกันรอก่อน อ่ารอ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  ฮึบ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 มาเตรียมตัวเตรียมตัวตื่นเต้นหมดทุกคน ไปกันเลย มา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  อืออืออือโอ้โหโดดผ่านเฉย เฮ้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  โดดผ่านเฉยเดี๋ยวรอ stamina ก่อนนะทุกคน รอ stamina ก่อน อ่ะไป ฮึบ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 ปึ๊บอ่าสวยงามครับหลบได้หลบได้ หลบได้ครับวัยรุ่น อือหือ อุ้ยมีคนตายหาละ ตรงนี้เนี่ยยากเนี่ยตรงนี้เนี่ยยาก ไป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  เร็ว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 อ้า นิดเดียวเองทุกคนนิดเดียวเองอ่ะโอ้อะไรวะ โอ้เกินไป game game โอ้ game เกินไป โอ้โหโอ้โหโอ้โห game แม่งหลอกดาวเราทุกคน คุณหลอกดาวไม่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวขออันนี้ก่อนฟาร์มต่อนะฟาร์มต่ออีกนิดนึงแล้วกัน ได้ stamina ห้าร้อยแล้วทุกคน ได้เวลาลุยนะครับผมมาเลยแล้วก็นี่ฮะ เดินออกไปนะปึ๊บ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 ไวจัดไวจัดโอ้โหไวเกินไวเกินนี่รับสิทธิ์เลยฮะปั้งโอ้โหตอนนี้ฮะวิ่งพันเจ็ดนะ โคตรโหดโคตรอันตรายครับผมตอนนี้นี่เราสามารถกด auto กลิ้งได้แล้วครับตอนนี้นะครับ นี่ auto กลิ้งได้แล้วนะฮะจะกลิ้งได้ auto แล้ว จังหวะนี้มาเลยครับปึ๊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 บอ่าฮ่า ไวจัดไวจัดเป็นไงล่ะครับไวจัด นี่ทุกคนชิวอะครับชิวอะครับ ฟึบอ่าฮ่า ระดับสองระดับสองโอ้นี่บวกแปดเหรอ เราเราไปต่อดีไหมวะเราไปต่อดีไหม โหทุกคนผมว่าไม่ควรไปต่อเท่าไหร่เลยนะทุกคนดูทรงแล้วเนี่ย อืมอืมผมคิดว่าไม่ควรไปต่อนะ หรือไงดีวะผมโดดผ่านไปแล้วขอลองโดดหน่อย เอ๊ะ ทุกคนผมคิดว่าผมไม่ไหวแน่ๆเลยวะ เนี่ยดูดิ อืมอ่ะลองโดดดูแล้วกันปุ๊บได้ได้อยู่ได้อยู่ อ่ะได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยทุกคน พลังงานไม่พอไม่ใช่พลังงานไม่พอดิความไวไม่พอนะฮะ โอเคโอเคเราได้จะผ่านได้แค่นั้นนะแค่ตรงขั้นที่สองนะครับผมโอเคเอาใหม่เอาใหม่ ไปตรงขั้นสองใหม่ แมนแมนแมนมาแล้วมาแล้วมาแล้วมามามา จึ๊บ ระดับที่สองต้องเป็นของเรา โอเคหลบตรงนี้ก่อน ชึบมา แวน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 โอเคสวยงาม ไปนี้ต่ออึ๊บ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 โอเคนี่ฮะเราได้แค่ขั้นนี้ นี่ขั้นนี้ขั้นนี้ นี่ได้แปดได้แปดชนะ โอ้พอเราชนะปุ๊บความเร็วเราหายหมดเลยทุกคนดูดิ ความเร็วเราหายหมดเลยเราต้องมากิ้งตรงนี้นะฮะ พอเราชนะปุ๊บความเร็วเราหายหมดเลยเศร้าทุกคนเอ นี่ เราต้องมีตัวคูณ ตัวคูณเหรอ ซื้อตัวคูณก่อน ซื้อตัวคูณไปนะตอนนี้ อ่า เราสามารถซื้อตัวคูณได้ครับ ตอนนี้เราคูณห้าแล้วทุกคน นี่พอเราหมุนไปเรื่อยๆมันจะคูณไปเยอะขึ้น อ๋อ เข้าใจแล้วครับผมเข้าใจแล้ว อืม หลักการนะ โอเค โอเค แต่ตอนนี้เรามีชัยชนะอยู่เท่าไหร่ มี win เท่าไหร่ ดู win ตรงไหนวะเนี่ย win ตอนนี้ผมเหลือหนึ่งแล้ว win โอเค นี่ไง มันจะคูณเราไปเยอะๆเรื่อยๆเลย อ่า โอเค โอเค เข้าใจแล้ว อืม เราก็ต้องมาเล่นซื้อของนี้ไปเรื่อยๆนะทุกคน อ้าว มันจะตามผมทันแล้วไม่นะ หนีก่อน หนีก่อน เฮ้รอดรอดรอด โอเค มารอดแล้ว ปึ๊บ เราเอาเลยดีไหมไม่เอาดีกว่า เรา เรา เราเอาอัน อันที่แปดดีกว่าทุกคน จะได้แบบคุ้มๆหน่อยนะฮะ ใช้แปดอัน อุ้ยอันนี้ อันนี้ไม่ทัน รอตรงนี้ ปึ๊บ มาเลย มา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 ฟึบ อื้อหือโดดหลบอย่างไวฮะ ลูเซมโบเรียกพี่ อะชืบเฮ้อ่ะเดี๋ยวรอรอรอ ตรงนี้ต้องรอหน่อยแล้วกัน อันตราย ฮึบ ไปเลยไปเลย วิ่ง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 ฮึบ อ่าทันครับ อย่างตึงอะครับ เด็กๆทุกคนมาเราเอานี้เหมือนเดิม ไปเลย ฟึบ โอ้โห อันนี้ทีปุ๊บ พลังหายหมดเลยอะ ท้อใจเลย เฮ้ย เป็นแบบที่ใช้ได้นะ สนุกดีนะทุกคน แบบนี้สนุกดี หลักการการเล่นง่ายๆเลยฮะ เหมือนปลากลัวนะ ผสมกับ RNG ก็คือ roll นะฮะ โอเค นี่ไง ให้เราซื้อของต่างๆ เราก็ต้องมาซื้อตัวคูณนะครับ เพื่อที่ทำการคูณให้ได้มากขึ้น เข้าใจแล้ว นี่ไง มีแบบให้ซื้อเป็น Robux ได้ด้วยนะ <laughs> ก็ตามสไตล์ game นี้เนาะทุกคน โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะ ถ้าชอบกดไลค์ชอบมากกด sub นะ ไว้เจอกันใหม่part หน้าทุกคนสำหรับ game คูณเพื่อความไววิ่งไปเรื่อยๆนะฮะ เพื่อชัยชนะที่ไม่จบไม่สิ้นนะครับทุกคนเจอกันใหม่part หน้าครับทุกคน บ๊ายบายครับ เจอกันครับ